สวัสดีครับผมซีต้าช็อปออนไลน์ครับผมวันนี้นะครับมีอุปกรณ์เสริมของ Neewer มาอีกแล้ว ช่วงนี้ Neewer ออกของรัวๆนะครับผมอันเนี้ยนะครับจะเป็นอะแดปเตอร์สำหรับใส่ฟิลเตอร์สำหรับมือถือนะพร้อม CPL แตกต่างจากอะแดปเตอร์ก่อนหน้านี้ยังไงนะครับก่อนหน้านี้ผมรีวิวตัวอะแดปเตอร์สำหรับสมาร์ทโฟนไปแล้ว 1 ตัวถูกไหมครับแต่ตัวนี้จะเป็นลักษณะแบบเกลียว ตัวนี้เป็นแบบแม่เหล็กนะครับผมมาดูกันในกล่องมีอะไรบ้างนะครับเจ้าตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Neewer นะครับ67 CPL Filter with Cold Shoe Metal Phone Clip ชื่อยาวนิดนึงนะครับมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องครับผมตัวนี้จะแตกต่างนิดนึงจะให้ ตัวกล่องแบบเหมือนตัวอะแดปเตอร์ฟิลเตอร์ตัวนั้นเลยนะครับแต่ข้างในเซตเนี่ยนะครับแกะออกมาด้านในก็จะมีผ้าสำหรับเช็ดฟิลเตอร์ให้1ผืน เท่าแบบนี้สกรีน Neewer นะครับผม ตัวอะแดปเตอร์ครับผมหน้าตาจะเหมือนตัวก่อนหน้านี้เลยนะก็คือจะเป็นลักษณะแบบคลิปดีแบบนี้แล้วจะมีเกลียวหมุนแบบนี้ มีเกียร์หมุนเพื่อล็อกนะครับส่วนเวลาใส่ฟิลเตอร์เนี่ยตัวนี้จะง่ายกว่าเดิมเพราะอะไรมันเป็นแม่เหล็กคุณไม่ต้องหมุนละทีเนี้ยหลายๆคนนะครับในตลาดในท้องตลาดก็จะมีฟิลเตอร์ที่เป็นลักษณะแม่เหล็กอย่างเงี้ยขายอยู่ในเซ็ตเขาเนี่ยเขาจะให้เป็น CPL มา 1 ตัวนี่ CPL หน้าฟิลเตอร์ไซส์ขนาด 67มิลลิเมตร67 มิลนะตัวอะแดปเตอร์เนี่ยวัสดุยังเป็นโลหะเหมือนเดิมปกติเลย ตัวนี้ด้านหลังสังเกตนะครับจะมียางกันลื่นยางอะไรมาให้เหมือนกับเดิมปกติครบเลยมีช่อง cold shoe ให้ 1 ช่องนะครับตรงนี้สกรีนว่า Neewer ทีเนี้ยไอ้ข้อดีของไอ้แบบเม็ดแม่เหล็กต่างกับแบบเกลียวไงเวลาเราใช้ครับอะแดปเตอร์บางตัวที่มันต้องใช้การหมุนในการใช้งานเช่น CPL เนี่ยCPL เวลาใช้ต้องหมุนถูกไหมบางคนหมุนแบบผิดฝั่งหรือหมุนเกินเนี่ยฟิลเตอร์มันหลุดออกจากเบ้าไอ้ข้อดีของแม่เหล็กคือเวลาใช้ฟิลเตอร์ประเภทเนี้ยที่ต้องหมุนเนี่ยพวก CPL เนี่ยเวลาหมุนเนี่ยยังไงมันก็จะไม่หลุดเพราะอะไรมันยึดแบบแม่เหล็กการที่มันจะหลุดได้คือคุณต้องดึงมาอย่างนี้แม่เหล็กดูดค่อนข้างแรงนะครับผมตัวกระจกฟิลเตอร์ที่ให้มาในเซตเนี่ยก็เคลือบแบบ HD มาเลยตัวขอบนะครับจะเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบานะครับกระจกด้านในตัวฟิลเตอร์เป็นกระจกนะไม่ใช่พลาสติกตัวนี้เป็นกระจกนะครับผมใครที่กำลังหาอะแดปเตอร์นะครับใช้กับสมาร์ทโฟนที่ไม่ใช่ระบบเกลียวก็แนะนำรุ่นนี้เลยแต่มันไม่ได้มีขายแยกนะมันมาเป็นเซตพร้อมกับตัว CPL เลยเพราะบางคนเนี่ยที่ใช้ฟิลเตอร์กับกล้องอยู่แล้วแล้วมีฟิลเตอร์ที่เป็นแม่เหล็กหลายๆอันเนี่ยผมก็แนะนำว่าซื้อตัวนี้ไปเลยนะจบคุณใช้ฟิลเตอร์เดิมที่มีได้หมด ประมาณนี้ครับใครที่กำลังหาอยู่ก็แนะนำเลยเจ้าตัวนี้ครับผม